มาคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่ผมเล่น AK แล้วนะอัดต่อเนื่องนะครับแต่ลงคนละวันนะครับมันมีบาเลตตัวหนึ่งที่อยู่ใน Battle Pass นี่แหละนะครับนี่ครับนี่เห็นไหม บาเลตตัวนี้นะครับเอาจริงๆมันมีหน้าตาที่คล้ายกับบาเลตไอบาเลตที่เขาซื้อขายกันราคาหลักหมื่นอ่ะ นะครับไหนว่าแป๊บนึงพิมพ์กันบาเลตนะครับนี่นะครับผมมีอยู่2วันนะครับได้มาจาก Battle Pass นะครับขออนุญาตเปิดเล่นก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันมีอะไรพิเศษนะครับบาเลตตัวนี้นะครับเอ้ามีเอฟเฟกต์ไปกระบอกปืนอุ้ยแต่รูปร่างหน้าตามันคล้ายบาเลตตัวนั้นเนาะ มันซีรีส์เดียวกันใช่ไหม มันซีรีส์เดียวกันอ๋อนี่เป็น Biohazard 2งั้นแสดงว่าอันนั้นก็น่าจะเป็น Biohazard 1อ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอเคนะครับ มา บาเลตตัวนี้นะครับบาเลต Battle Pass นะครับไหนเอามาเล่นขำๆให้คนดูได้ดูสักคลิปหนึ่งสิ มันจะเจ๋งแจ๋วแค่ไหนวะ <laughs> อ่ะโอเคก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองไอ้ว่ะไหนขอไปเล่นหน่อย เดี๋ยว ดาบ เฮ้ย คนดูเห็นใช่ไหม <laughs> เฮ้ยปกติเวลามันควงมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้แล้วห้องสไนเปิดปืนพกเปิดระเบิดอย่างนี้ได้กลัวไม่รอด อุ้ยไปแล้วหนึ่ง อุ้ยไปแล้วสองครับ เอาใหม่เอาใหม่มัวแต่ไอ้นี่อยู่มัวแต่อึ้งอยู่ เนี่ยปกตินะมันเวลามันควงมันจะต้องเนี่ยมันจะต้องเนียนๆตาอย่างนี้ เมื่อกี้อะไรดำๆก็ไม่รู้นะครับ ไม่ลืมให้คนดูดูเลยว่ามันมีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนให้นี่คนดูอะ คล้ายเดิมแหละ <laughs> อันนี้สีเขียว ไอตัวถาวรไอตัวสีเงินนั้นน่ะ มัน ไอตัวถาวรอ่ะสีแบบนี้แหละอันนั้นมันสีเหลืองๆป่ะ เนาะไอตัวนั้นสีเหลือง ถ้าจะไม่ผิดอ่ะเอ้าโอ้โห เห็นตัวเล็กๆไอเราก็นึกว่า ไม่ใช่คนไง ว่าด่านนี้มันบั๊กแปลกๆมันลงไม่ได้แหละแต่ เวลามันกระพริบมันรู้สึกแปลกๆกว่าเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ปลอดภัย ฝากล้าง ล้างรถด้วยเพชรบุรี <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ ใจเย็นครับพี่แป๊บนึงเดี๋ยวมันต้องเคลียร์ไอ้นี่ก่อน เคลียร์ถนนก่อน พื้นที่มันแตกๆเนี่ยมันเอามา มันมาเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ นี่ เฮ้ย แป๊บนึงนะ มีคนพิมพ์มีคนคุยด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวตอบแชทเดี๋ยวตอบแน่นอน ขอเวลาแป๊บเดียวไม่ถึง8 ปีเอ้ยครับปั๊มเลือดให้ขอบคุณครับ แต่ไม่ต้องปั๊มให้ผมก็ได้นะผมใช้เลือดไม่คุ้มนั่นแตกเลยพูดปุ๊บแตกปั๊บ ลงล่างเว้ยลงล่างเว้ยลงล่างเว้ย คิดว่าจะมีคนเห็นผมไหม <laughs> เอาเนี่ย ใครลงมาตรงนี้โดนกินหมด นี่ เฮ้ยเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม <laughs> คนเดิมเลย <laughs> รอเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยคนเดิมเลย นี่ นี่ เอ้ย มาดิเอาไง เอ้ยมาดิคนเดิมก็โดนเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยว เฮ้ย เล่นอย่างนี้รับนี่ไปเฮ้ยไม่ตาย โอ้โหแป๊บนึงยิงไม่โดนเลยปัตนูมันนึงใส่กระสุนก่อน อีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อน ตอนเด็กเคยเจอแบบเอ้ยเคยเจออีฟหรือเปล่า เรียบร้อยหลับไปจ้า แม่ บาเลตก็คือบาเลตนะมันก็ยังยิงมันอยู่ดีนะครับ มันก็ยังยิงสนุกสนุกอยู่ดีมันก็ยังเป็นปืนที่เทพที่สุดในเกม PB อยู่ดีมันยังเป็นปืนที่ยิงนัดเดียวตายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรโผล่เลยตรงเนี้ยงั้นขยับก็ได้อะ ค่อยๆเดินไปนะครับ นี่ วิ่งสวน
Triple kill. Chain killer.
โอ้โหจะเล่นโนโคบซะหน่อยในเมื่อมันเข้าใกล้ตัวขนาดนี้ ยิงไม่โดนไงเมื่อกี้ นี่บังอาจบังอาจยิงฆ่า อ๋อโดนอีกแล้ว เอ้าโดนมีคนหนึ่งว่ะ โอ้ยิงเร็วอุ้ยใส่เบเหรอ โอ้ยไม่ได้ใส่เบมาว่า โหดูดิครับแม่นซะด้วยนะ แม่นอย่างนี้นี่ไม่เกรงใจผมหน่อยเลยครับ โอ้ดูดิครับโดนอีกแล้วครับโดนซ้ำๆนะครับโดนคนเดิมแล้วผมโอ้โห ไม่มีใครจัดการพี่แกได้เลยเหรอ หลับดีอย่างเงี้ยหลับดีครับหลับดีครับ แป๊บนึงไม่เห็นใครเลยปะ
Double kill. Triple kill.
สวัสดีครับพี่ โอเค
Blue team win.
มาใส่เบเล่สับไวหน่อยนะครับ ใส่เบเล่สับไวก็ไม่ได้แปลว่าผมจะยิงโหดขึ้นนะครับมันจะยิงไม่โดนหนักกว่าเดิมแต่ว่าเราจะเล่นแบบเบเล่สับไวด้วยนะครับในคลิปนี้ไม่เล่นไม่ได้นะครับเล่นบาเลตทั้งที ยุคนี้ไม่ใช่ยุคก่อนแล้วนะครับยุคนี้จะไปยิงช้าเปียงเปียงเปียง มันก็คงไม่ได้เพราะว่า ยุคนี้มันต้องสับไวเว้ยมันต้องสับไวไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> ยิงโดนไม่โดนก็ว่ากันอีกทีนะครับใส่ headgear อันนี้หน่อยนะครับเสริมแกร่งหน่อยนะครับผม ไปครับไปครับ
Okay, let's go. Headshot. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหลา ไม่กลัวอะไรหรอกห้องเนี้ยกลัวเหลา ไอ้ งานเข้าแล้วก็ดู <laughs> อยากชอบเลยอุ้ยพี่ผมไปฝั่งนู้นเนี่ยพี่ผมเนี่ยเขาตามผมมาเนี่ยนะครับ พี่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวแก๊งรัสเซียผมเนี่ย ทำไมไม่อยู่ด้วยกันทำไมไม่ช่วยกัน เดี๋ยวต้องจับตีตูดสักทีเดี๋ยวถ้ามาดูคลิปนี้รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้โห ไม่โดน ปั๊มยาไว้ก่อนนะครับ โดนสไนนัดเดียวยังไงก็ตายแต่ถ้าโดนปืนพกนัดเดียวไม่ตายแน่นอนปั๊มยาไว้ก่อนนะตอนนี้เฮ้ย นี่ <laughs> ตายละ <laughs> เฮ้ย
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
อ๋อตายแล้วเดี๋ยวตก
Fire in the hole!
โอ้ ไปครับวิ่งได้ยาวๆช่วงนี้ ห้องสไนนี่มันดูเดือดทุกครั้งที่เข้ามาจริงๆ เข้าห้องสไนเอ้ยเดี๋ยว เออเนาะไม่จำเป็นต้องเล่นนี่ก็ได้หรอกนี่ธนูบ้างก็ได้ ธนูบ้างก็ได้ you know โอ้จบเลย มาหาของแก้เผ็ดฝั่งตรงข้ามหน่อยนี่ ถ้าเขาไม่ออกมาแล้วก็เอาแก๊สเข้าไป นี่ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวฝนหมด ไม่เอาอย่าไปฟันเขาอย่าไปฟันทีมผม นี่ ทำไมล่ะ ทำไมเอ้ย เอ้ย โอ้อย่าเล่นอย่างนี้ดิโอ้ย นี่ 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 เดี๋ยว Headshot นะ you know Headshot นะ you know ไอ้รุ่นโอ้ห้องนี้เล่นยาวๆเลยเนี่ย140 คิว แต่สู้ฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะดาบขี้โกงอ่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถ้าตายเอาเคียวมาแลกเขาหน่อยไหมเออสนุกสนุกขำๆ ไม่พ้นสายตาผมหรอก เฮ้ยโอ้ย พี่เกมอย่าทำอย่างนี้ถ้าพี่มาดูคลิปผมแล้วพี่จะรู้เลยว่าผมเก่งขนาดไหนพี่ เห็นหรือเปล่าผมก็จะโดนฟันอยู่แล้วทำไม <laughs> ไม่ สงสารน้องเลย <laughs> ผมจะโดนสักกี่รอบไปแบบ หลอยซะเลยหลอยตูดหลอยตูด ไม่ได้ละไม่ได้ละคนดูอย่างนี้ไม่ได้ละ รู้สึกว่าตรงนี้มัน ไม่ปลอดภัยแล้วโอ้โหเรียบร้อยเอ้า ไม่รู้สึกว่าเขาไม่อยู่แล้วนะ คนที่ถือขวานมาไล่ฟันผมเมื่อกี้หลุดไปแล้วมั้งโอเค <laughs> เราก็เล่นนี้ต่อเลย โอ้โห โดนทั้งไหนอีกเมื่อกี้ จะเอาแก๊สไปอีกลูกหนึ่งไหมล่ะ เอาไปอีกลูกไหมล่ะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ยิงไม่โดนแล้วคนดูหลังๆเริ่มยิงไม่โดนแล้ว พอดีฉันอยากได้ ฉันก็ต้องได้ เฮ้ยโอ้โหเสียงชัดเลย <laughs> เสียงดังชัดเลยข้างหลังอันตรายนะครับ เล่นจริงๆนะเล่นห้องนี้นี่คือเล่นได้ยาวๆอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมีคนออกไปคนหนึ่งครับ โดนเลยแมทคิวเลยมั้งเมื่อกี้ เอ้ยแมทคิวไม่ได้ดิสไนมันต้องอะไรนะ pistol shot ป่ะ อีก10 คิวครับเดี๋ยวเกมจบแล้ว เปลี่ยนด่านให้ผมได้เลยไหมหัวห้อง ไม่ต้องย้ายห้องไงก็เล่นห้องนี้ไปยาวๆไง ไม่ต้องย้ายห้องไง โอ้โหบาเลต headshot อันนี้ เดี๋ยวไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เดี๋ยวโอ้อยู่นู่นเลยเหรอ เอ้า เฮ้ย เลือดผมมันน้อย โอเค นี่ นะป่าต้นนะครับพี่ต้นของเราปิดเกมไปนะครับผม รอบนี้มีเซเบอร์อย่าบอกนะว่าที่เอาขวานมาไล่ฟันผมเมื่อกี้นะครับ คือพี่ผมนะครับเอาง่ายๆก็พูดตรงๆเนาะเดี๋ยวก็ดูงงเดอะแก๊งรัสเซียนั่นเองนะครับ สงสัยจะใช่อ่ะ แล้วไปนู่นหมดเลย โอ้โหรักกันจัดเลยอ่ะผมว่ามันต้องมีการไล่ฟันกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เอาไปเล่ออกนะครับเดี๋ยวดูนะครับบาเลียเราจะได้เล่นน้อยลงนะครับน่าอยากเราตา เฮ้ยพี่โถนั่น ไปลุยกันครับไปโดนเหลากันครับ ผมไม่ใส่เบเล่ก็จริงอะแต่ว่าเอาตัวละครไอดอลมาก็คือเพื่อให้มันวิ่งไวเนาะแล้วมันจะได้ฟันง่ายๆนะครับ ไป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 
Double kill.
ไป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  คนค่อยๆเข้ามาละ โอ้โหดูดิ
Triple kill.
แอบแอบ แอบแอบแอบ ดูครับ
Chain killer.
โอ้เทคนาย มาเรามาหาปืนพกเล่นกันดีกว่าไม่ต้องเล่นแล้วบาลุงบาเลตอ่ะตอนนี้เอาปืนไหนดีวะ ปืนนี่มันนี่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  เฮ้ย อีเอส
Double kill.
โอ้โหเทคนายลั่นหัวจัด ตอนนี้ เรามันต้องมีอะไรที่มันแตกต่างเว้ยอุ้ย ทำไมล่ะเพื่อน นั่นมันของของเราด้วย โอ้140 คิว จบตอนนี้พอได้เลยนะครับเพราะว่าเอ้ย
Double kill.
เฮ้ย โอ้ยแก๊สมาว่ะแก๊สจะฟูอ่ะแก๊สจะฟูอ่ะเออ
Chain slugger.
ดี ดี
Chain killer.
นี่นี่นี่
Chain killer. Chain killer.
เฮ้ย อันน่ะ เอาหนึ่งเอาตัวนี้ก่อน
Chain killer.
เอาเรียบร้อยโอ้อันหนึ่งอันหนึ่ง ต้องเอานี่หาปืนหลายๆปืนไปต่อกรไป นี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เฮ้ยอุ้ยแป๊บนึง เนี่ยเห็นไหม คนดูเข้าใจผมยังว่าทำไมผมถึงเอาตัวไอดอลมานะครับเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอาเนี่ยแหละตัวไอดอลมานะครับ นี่หลับไป ตอนแรกจะย้ายห้องไงแต่ไม่ต้องย้ายห้องแล้วห้องนี้ห้องเดียวจบเลยอ่ะ
Triple kill.
โอ้โหยังไม่โดนได้ไงวะ เนี่ย นี่ เอ้ยเสียงดังแชบๆเลย โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ควันเห็นแต่แก๊ส ตาเมื่อกี้ผมเอาแก๊สเขียวไปยัดเขาไง ตานี้โดนเอาคืนเลยเนี่ยโอ้โหยังไม่โดน ไม่โดนนั่นแหละเป็นปัญหาเลยเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไอ้กูหลับเลย เอามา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  วิชานินจาเอ้าไม่มีเหรอตรงเนี้ย
Piercing shot.
ทะลุสองเลยว่ะเว้ย ทุกจัด โอ้โห
Killer.
ยอมใจเลยเนี่ยปืนเด็กตายเนี่ย ปืนพกแต่ละกระบอก เฮ้ยเหมือนมีคนเข้ามา
Headshot.
นี่ ได้เล่นสักทีได้ใช้สักที เฮ้ยมันอยู่ในควันมองไม่เห็นนี่ <laughs> เหลี่ยมเตอร์ไปก่อนนะครับเหลี่ยมเตอร์ไปก่อนนะครับก็ดูครับมันต้องเหลี่ยมเตอร์นะครับไม่เหลี่ยมเตอร์ไม่ได้หรอกครับ ไอ้ยังไม่โดนปะ อันนึงตั้งหลักก่อนนะครับ ไอ้จ้า นี่นะ โอ้โหโดนเลย โอ้แก๊สเยอะเกินโอ้โอ้อันนี้นี่ ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวแก๊สมาสู้ เดี๋ยวเราเจอปืนพกเนี่ยเรา ต้องระวังมากๆอ่ะ
Triple kill. Chain killer. Chain killer. Chain killer.
ยิงยาวๆเลยกูคลิปนี้ นะครับคนดูรู้สึกสนุกหรือไม่นะครับยิงแบบ ผมยิงเพลินหรือเปล่าหรือยังไงลองคอมเมนต์ดูนะครับ พูดตรงๆว่าคลิปนี้นี่คือเล่นเพลินจริงๆนะครับแต่ไม่รู้คนดูจะเพลินด้วยป่ะเนี่ย โอ้ยรีบเด้งว่ะ โอ้โหลืมเอาแก๊สทุกทีเลยตายปุ๊บลืมแก๊สปั๊บเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเรียกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน เอาแก๊สมาดูเราต้องเอาแก๊สมาสู้ฮะเฮ้ย โอ้โหพี่เกม โดนพี่เกมเลย นั่นแน่ เอ้ย นี่แน่นี่แน่ แก๊สสู้เว้ย แก๊สสู้เว้ย เอาแก๊สไปดมกันบ้างครับ ถอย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  หนีหนีหนีใครจะอยู่ล่ะครับอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โดนบาเลตแทน ผมนึกว่าเขาวิ่งมาใกล้บ้านเราแล้วไงเมื่อกี้ เดี๋ยว หนึ่งนัดไป โหยิงมั่วละ เฮ้ยโอ้ โอ้ ผมไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ยเอา ไม่ยอม อันนี้เลยไปไหนแล้วนี่ <laughs> ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณทีมเรามากๆไม่งั้นนี่คงอะไรอ่ะเอามาปืนมา P2 อ่ะ โอ้ หลับเลยกูหลับเลย เล่นนานจังวะห้องนี้ อันแน่โอ้ยโอ้ นึกว่าจะโดนฟันแล้วโดนบาเลตซะก่อน ไม่ซอบเลยนี่ เรา <laughs> ว่าเป็นเราครับว่าเป็นเรา โอ้ยเอาว่าครบร้อยโอ้โหเข้ายันบ้านผมเลย นะพี่นะ
Red team win.
เข้ายันบ้านผมเลยน่ะ <laughs> อุ้ย เขามาเอาฮาเนี่ยดูดิแต่ละคนก็ถือปืนพกยิงถือดาบและเซเบอร์ยิงสังเกตไหม มาเอาฮาทั้งนั้นนะโอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะได้เป็นคลิปแล้วล่ะคนดูเพราะยิงนานมากเลยนะเพลินมากเลยตอนนี้โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm